จดหมายเหตุ สยามเพลานี้มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างในแผ่นดิน
เอาละค่ะ มาเจาะลึกสถานการณ์ในประเทศสยามวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ วันนี้มีแต่เรื่องเข้มข้นจริงๆค่ะ โดยเฉพาะเวทีการเมืองที่เอ่อพลิกผันรายวันจนแทบตามไม่ทันเลย
ใช่ครับ สถานการณ์ตอนนี้เหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่เลยนะครับ แต่ละเหตุการณ์นี่มันเชื่อมโยงกันส่งผลกระทบต่อกันอย่างน่าสนใจมาก
ค่ะ เราจะมาประติดประต่อภาพรวมให้เห็นชัดขึ้นว่าแก่นของเรื่องราวทั้งหมดคืออะไรกันแน่
การทำความเข้าใจความเคลื่อนไหวเหล่านี้สำคัญมากครับ ต่อการมองเห็นทิศทางข้างหน้าของประเทศสยาม
ถูกต้องเลยค่ะ และหากผู้ฟังท่านใดสนใจรายละเอียดเชิงลึกของข่าวต่างๆที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่นที่เว็บไซต์ Manager Online เป็นต้น เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันเลย จดหมายเหตุเรื่องแรกวันนี้มีความชัดเจนออกมาแล้วนะคะ สำหรับการเดินหน้าเลือกผู้นำรัฐบาลคนใหม่ หลังจากที่รอคอยกันมาสักพัก
ครับ ก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรวันนอร์ท่านกำหนดวันประชุมสสแล้วนะครับ
ค่ะ วันไหนคะ
เพื่อนัดลงมติเลือกสมุหนายกเป็นวันที่ ห้า กันยายนนี้ครับ ตามหนังสือเวียนเลย
อ๋อค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่สำคัญมากนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะยังไม่แน่นอนเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะหลังจากที่มีความพยายามจะยุบสภา การที่เลขาธิการสภาว่าที่ร้อยตรีอาภัสสุขะนั้น บรรจุวาระเรื่องด่วนนี้เข้ามา
ค่ะ หลังจากตรวจสอบแล้ว
ครับ ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีข้อขัดข้องทางกฎหมาย ก็เป็นการยืนยันว่ากระบวนการเลือกสมุหนายกกำลังจะเริ่มขึ้นจริง
ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองเสียงเรียกร้องจากหลายฝ่ายนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้เอ่อคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย จะเคยออกมาบอกว่าอย่ากดดันประธานสภาก็ตาม
ๆ ครับ แต่สุดท้ายก็มีกำหนดการออกมาแล้ว การกำหนดวันโหวตครั้งนี้ มีนัยสำคัญมากกว่าแค่ได้วันประชุมนะครับ แต่มันคือการปลดล็อกจริง
ปลดล็อกสภาวะสุญญากาศทางการเมืองที่เหมือนจะชะงักไปชั่วขณะนะคะ
ๆ ถูกต้องครับ เป็นก้าวแรกที่ชัดเจน สู่การจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพ และการขับเคลื่อนประเทศสยามต่อจากนี้ครับ
จดหมายเหตุเรื่องต่อไปซึ่งก็เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับเนื่องเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ คือประเด็นความพยายามยุบสภาที่สุดท้ายแล้วเออไม่สำเร็จ
ครับ กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสถานการณ์การเมืองในรอบสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ครับ
เรื่องนี้ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ เริ่มจากกระแสข่าวที่ว่าร่างพระราชกิจสฎีกา ยุบสภาถูกตีกลับ
ครับ ที่ทางรัฐบาลรักษาการเสนอขึ้นไป แล้วก็มีข่าวว่าถูกตีกลับจากสำนักองคมนตรี ซึ่งต่อมาพรรคเพื่อไทยก็ออกมายอมรับว่าเป็นเรื่องจริง
ค่ะ แล้วเหตุผลที่ร่างถูกตีกลับนี่คืออะไรนะคะ
ตามที่พรรคเพื่อไทยและกระแสข่าวระบุก็คือ มีปัญหาเรื่องระเบียบขั้นตอนการนำเสนอ แล้วก็มีข้อโต้แย้งทางกฎหมายด้วย
โดยเฉพาะความเห็นจากคณะกรรมการกฤษฎีกาใช่ไหมคะ
ครับ ที่มองว่ารัฐบาลรักษาการไม่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ที่จะกราบบังคมทูลให้ยุบสภาได้
แต่ก่อนหน้านี้คุณภูมิทเวชชัย รักษาการรองสมุหนายก ก็ยืนยันว่ายื่นไปแล้วนี่คะ
ยื่นไปจริงครับ ตั้งแต่วันที่ สอง กันยา ให้เหตุผลว่าต้องการคืนอำนาจให้ประชาชน เพราะมองว่าประชาธิปไตยตอนนั้นมันบิดเบี้ยว
แต่พอมีข่าวตีกลับก็ยังไม่ได้ชี้แจงเพิ่มนะคะ
ครับยังเงียบอยู่ประเด็นนี้ ผลพวงจากการยุบสภาไม่สำเร็จนี่ก็คือพรรคเพื่อไทยประกาศจุดยืนใหม่ทันที
ค่ะ ยอมเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็หันมารอวันโหวตสมุหนายกแทน ซึ่งก็ได้วันที่ ห้า กันยายนนี่แหละค่ะ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะมีความเคลื่อนไหวทางกฎหมายตามมาทันที
ใช่ค่ะ เห็นว่ามีการไปแจ้งความเอาผิดคุณภูมิธรรมด้วย
ครับ คุณศุภชัยจากภูมิใจไทยกับคุณสุรทิน สสประชาธิปไตยใหม่ แจ้งความมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ แล้วก็ยังโยงไปถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วย
โห เรื่องใหญ่เลยนะคะ แต่ในมุมกฎหมายก็ยังเถียงกันอยู่ใช่ไหมคะ อย่างอาจารย์วรเจตน์ก็บอกว่าจริง ๆ ไม่ได้ห้าม
ครับ อาจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์ก็ให้ความเห็นว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามชัดเจน อ้างอิงมาตรา สี่สิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง พรปวิธีพิจารณาการรอ แล้วก็มองว่าศาลก็ไม่มีอำนาจสั่งให้เป็นโมฆะ
อืม ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ ทั้งเกมการเมืองทั้งข้อกฎหมาย
ใช่ครับ การที่ยุบสภาไม่สำเร็จนี่ถือเป็นจุดพลิกผันสำคัญจริง ๆ เปลี่ยนทิศเลย จากที่อาจจะต้องเลือกตั้งใหม่ก็มาเป็นการเลือกสมุหนายกในสภาชุดเดิม
แล้วการที่เพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านนี่ สมการอำนาจเปลี่ยนเลยนะคะ
เปลี่ยนโดยสิ้นเชิงครับ แล้วข้อถกเถียงทางกฎหมายเรื่องอำนาจยุบสภาของรัฐบาลรักษาการนี่ ผมว่ายังคงเป็นประเด็นที่ต้องหาบรรทัดฐานกันต่อไปแน่นอนครับ
จดหมายเหตุเรื่องต่อไปค่ะ พอชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีการยุบสภา แต่จะโหวตเรื่องสมุหนายกวันที่ ห้า กันยาแทน ทีนี้โฟกัสก็ไปที่การจัดตั้งรัฐบาลเลย
ครับ ซึ่งตอนนี้ชื่อของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ก็ดูเหมือนจะเป็นตัวหลักในการรวบรวมเสียงแล้วล่ะครับ
ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากก็คือท่าทีของพรรคประชาชน หรือปชนนะคะ
ครับพรรคประชาชนแถลงจุดยืนชัดเจน สาม ข้อแลกกับการสนับสนุนคุณอนุทิน
มีอะไรบ้างคะสามข้อนั้น
ข้อแรก สนับสนุนให้ตั้งรัฐบาลให้ได้ ข้อ สอง รัฐบาลใหม่ต้องยุบสภาภายใน สี่ เดือน เพื่อจัดเลือกตั้งใหม่ แล้วก็ข้อ สาม ต้องแก้รัฐธรรมนูญครับ
หูแว่งไหก็ไม่ธรรมดานะคะ แล้วทางคุณอนุทินว่ายังไงคะ
คุณอนุทินก็ออกมาตอบรับทันทีครับ แถลงพร้อมตั้งรัฐบาลแล้วก็ยอมรับข้อเสนอของพรรคประชาชน บางข่าวบอก ห้า ข้อ แต่หลักๆก็ สาม ข้อนี้
ค่ะ พร้อมกับการเปิดเผยรายชื่อสสที่สนับสนุนคุณอนุทินออกมาแล้วด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน
ครับ การเปิดเผย หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียงนี้น่าสนใจมาก เพราะเป็นการรวมตัวจากหลายกลุ่มการเมืองเลย
มีใครบ้างคะ พอจะแจกแจงได้ไหมคะ
ก็มีพรรคภูมิใจไทยเอง พรรคประชาชน แล้วก็กลุ่มสสจากพรรคเพื่อไทยที่เอ่อว่ากันว่าเป็นงูเห่าประมาณ แปด คน กลุ่มคุณศักดา
อ๋อค่ะ แล้วก็มีจากพรรคอื่นอีก
ครับ มีสสจากประชาธิปัตย์สามคนที่บอกว่าใช้เอกสิทธิ์ ไม่ต่อรองตำแหน่ง แล้วก็กลุ่มสสจากรวมไทยสร้างชาติ กลุ่มคุณสุชาติชมกลิ่น หรือเฮงอีก สิบหก คน
ค่ะ จาก สิบแปด คนในกลุ่มนั้น แล้วก็มีพรรคเล็กอื่นๆ รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียง
จุดที่น่าพิจารณาคือตัวเลข หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียงนี้ แม้จะดูรวมกันได้เยอะ แต่ก็ยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสสทั้งหมดในสภานะครับ คือสสมี ห้าร้อย คน
ใช่ค่ะ นั่นสิคะ แล้วจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ ถ้าคุณอนุทินได้เป็นสมุหนายกจริง รัฐบาลที่จะเกิดขึ้นจะมั่นคงแค่ไหน จะบริหารประเทศผลักดันกฎหมายได้ไหม อันนี้น่าคิดครับ
บรรยากาศก็เริ่มมีกระทบกระทั่งกันบ้างแล้วนะคะ อย่างฝั่งเพื่อไทย คุณจิรพรสินธุไพก็ออกมาตั้งคำถาม แบบว่าพรรคประชาชนไปตกลงอะไรมาถึงอยากโหวตให้อนุทินใจจะขาด
ครับ แล้วก็คุณสรวงศ์เทียนทองเลขาพทก็โพสต์คำนองว่าพททำตามที่เรียกร้องแล้วนะ น่าจะหมายถึงยอมเป็นฝ่ายค้าน
อืม การฟอร์มขั้วใหม่นี่ถ้าจะไม่ง่ายเลยนะคะ
เต็มไปด้วยความท้าทายครับ รัฐบาลผสมหลายพรรคหลายกลุ่ม จุดยืนผลประโยชน์ต่างกัน มันก็มีความเปราะบางสูงอยู่แล้ว
แล้วยังมีเงื่อนไขยุบสภาในสี่เดือนอีก
ใช่ครับ เงื่อนไขนั้นยิ่งเป็นตัวแปรสำคัญเลยทำให้การเมืองหลังจากนี้น่าจะยังผันผวนสูง ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
จดหมายเหตุเรื่องต่อไป เปลี่ยนบรรยากาศไปดูสถานการณ์ตามแนวชายแดนกันบ้างค่ะ โดยเฉพาะชายแดนด้านติดกับประเทศระแวก มีความตึงเครียดเกิดขึ้นที่สระแก้ว
ครับ มีรายงานสถานการณ์ที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว มีชาวละแวกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่ฝ่ายสยามเราอ้างว่าเป็นเขตแดนของเรา
ค่ะ แล้วทางเราทำยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้ยื่นคำขาดไปถึงผู้ว่าฝั่งละแวกแล้วครับ ให้สั่งย้ายชาวบ้านกลุ่มนี้ออกไปโดยเร็ว
ยื่นคำขาดเลยเหรอคะ ถ้าเขาไม่ทำตามล่ะคะ
ทางการสยามก็เตรียมใช้มาตรการทางกฎหมายจัดการเด็ดขาดครับ มีการเอาป้ายไปติดประกาศเตือนแล้ว ระบุโทษจำคุก โทษปรับสำหรับคนบุกรุก
ทางทหารว่ายังไงบ้างคะพื้นที่นั้น
กองทัพภาคที่หนึ่งก็แถลงแผนผลักดันแล้วเหมือนกันครับ โฆษกกองทัพภาคที่หนึ่งนี้ใช้คำพูดค่อนข้างแข็งกร้าวเลยว่า จะไม่เป็นพี่ใหญ่ใจดีอีกต่อไป
โหแรงเหมือนกันนะคะ
ครับ พร้อมกับชื่นชมการทำงานของแม่ทัพภาคที่หนึ่งที่พยายามแก้ปัญหานี้แบบเงียบๆมาตลอด
ไม่ใช่แค่ที่สระแก้วนะคะ ที่สุรินทร์เองชาวบ้านก็เหมือนจะเห็นด้วยกับการปิดปราสาทตาเมือนธม แล้วก็เสนอให้สร้างกำแพงถาวรเลยด้วยซ้ำ
ครับ เพราะเขารู้สึกไม่ไว้วางใจฝ่ายละแวกเรื่องเขตแดน ปัญหาเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากนะครับ
ค่ะ
มันกระทบหลายอย่างเลยนะครับ
ใช่ครับ ทั้งเรื่องอธิปไตย ความมั่นคง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็ชีวิตคนตามชายแดน การจัดการเรื่องนี้ต้องสมดุลครับ ระหว่างความเข้มแข็งปกป้องชาติ กับการทูตการเจรจาเพื่อหาแผนออกที่ยั่งยืน ลดผลกระทบต่อประชาชน สยามเพลานี้ ขอบน้ำใจทุกแหล่งข่าว จบรายงาน
ขอบน้ำใจชาวสยามทุกท่านที่มีไมตรีจิตสดับรับฟัง จวบจนเพลานี้
ค่ะ ขอบน้ำใจ ข้าหาได้มีความประสงค์จะหยามหมิ่น หรือทำให้บุคคลและองค์กรใดต้องมัวหมองไหม้ หากท่านเห็นว่างามในเนื้อความ ขอแรงใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จากขอบน้ำใจค่ะ
ผมหมี
ค่ะ ดิฉันยุ้ย ไว้พบกันเพลาหน้า